สวัสดีทุกคนก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพมีข่าวดีจะมาบอก คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ แปด เดือนห้า สองพันยี่สิบหรือว่า สองพันยี่สิบ เนาะทุกคน ซึ่งข่าวดีที่ว่านี้ก็คือมื้อเช้านี้ทิพตื่นนอนมาประมาณห้าโมงปลายเนาะสิ่งแรกที่ทิพมักจะเฮ็ดเป็นประจำหลังตื่นนอนก็คือการกวดเบิ่งแอป YouTube เนาะหรือว่าแอปที่นักยูทูบเบอร์ใช้เนาะ <laughs> ก็จะกวดก่อนนอนแล้วก็กวดอ่าหลังตื่นนอนเนาะทุกคนแล้วก็มื้อนี้ทิพตั้งใจว่าสิเอากล้องมา record อ่ามาบันทึกวิดีโอไว้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะเพราะว่าทิพคิดว่ามื้อนี้ทิพจะฮอดอ่าพัน sub เนาะทุกคนก็เลยแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าทิพตื่นเต้นส่ำใดเวลาที่ทิพเห็นพัน sub ขึ้นมาแต่ว่ามื้อเช้านี้กล้องมีปัญหาหน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้ record ไว้ให้ทุกคนได้เห็นนำเนาะซึ่งว่าทิพตื่นเต้นขนาดตื่นเต้นแบบประมาณว่า เอ่อ <laughs> อยู่คนเดียวก็จะแบบประมาณนี้เนาะทุกคนแบบดีใจแฮงเนาะก็เลยแบบในคลิปนี้ก็เลยอยากอ่ามาขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามากดไลค์มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องทิพเนาะถึงถ้าบ่มี เอฟ ซี ทุกคนก็บ่มีทิพในวันนี้เนาะก็ในการที่ได้อ่าพัน sub เนาะมื้อเช้านี้พันพัน sub กับ สิบเอ็ด คนในตอนห้าโมงเนาะแต่ว่ายังบ่ทันฮอด สี่พัน ชั่วโมงคนติดตามเอ้ยคนรับชมเนาะทุกคนแต่ว่าใกล้สิฮอดแล้วเหลืออีกประมาณพันกว่าๆชั่วโมงซึ่งก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์และก็รับชม <laughs> วิดีโอคลิปต่อไปเนาะอาจจะมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่แต่ว่าทิพย์พยายามที่จะอ่าปรับปรุงและก็เฮ็ดให้ดีขึ้นไปเนาะทุกคนอ่าขอขออภัยในเสียงเนาะเสียงเว้าเนาะเพราะว่าทิพย์เป็นไข้ได้สามมื้อแล้วยังบ่เซาเนาะทุกคนอาจจะเป็นเสียงแหบๆหน่อยหนึ่งก็คืออ่าทิพย์ยังมีอีกคอนเทนต์หลายๆอย่างที่อยากเฮ็ดแต่ว่ายังเฮ็ดบ่ทันบ่ทันอันน่ะครบหมดเนาะก็สิทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนมีความมีส่วนร่วมในช่องทิพย์หลายๆเนาะก็คืออ่าทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาทิพย์เห็นทุกทุกคนเนาะแล้วก็พยายามจะตอบทุกคนเนาะทิพย์ใช้เวลาอ่านคอมเมนต์ทุกมื้ออาจจะช้าแหน่แต่ว่าอ่าน <laughs> แล้วก็จะตอบทุกคนเนาะทุกคนก็ตามคำสัญญาที่ทิพย์ให้ไว้เนาะก็คือในคลิปหนึ่งที่ทิพย์เคยเว้าไว้ในคลิปอ่าอ่าทำไมคนลาวใส่ภาษาไทยลงในคลิปในคลิปลง YouTube ในคลิปนั้นก็คือทิพย์เว้าไว้ว่ามื้อใดที่ทิพย์ฮอดพัน subscribe ทิพย์จะอ่า Public Number อ่าคนติดตามหรือว่าตัวเลขคนติดตามจะปรากฏเนาะทุกคน
ถ้าว่าทิปฮอดพัน subscribe มื้อใดทิปจะอ่าอ่าให้ทุกคนได้เบิ่ง subscribe เนาะ
ก็เลยในมื้อนี้ทิพย์อ่า Public ตัวนั้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับช่องทิพย์แล้วก็ให้กำลังใจน้องทิพย์แบบนี้ไปดนๆเนาะทุกคนส่งทิพย์ให้ฮอดอ่าแสน sub หรือว่า million อันล้าน sub เนาะที่ยังมีคอนเทนต์ที่ทิพย์อยากเฮ็ดที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนาะทุกคนซึ่งก็ต้องการงบจำนวนหนึ่งตอนนี้บ่ทันมีเทื่อ <laughs> เนาะก็เลยอยากให้ทุกคนส่งทิพให้ถึงตอนนั้นแล้วก็จะเห็นคอนเทนต์ใหม่ๆที่ทิพอยากเห็นเนาะทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้อ่าช่องทิพนี้จะเฮ็ดให้ทุกคนมีความอ่า enjoy เนาะ <laughs> ม่วนสนุกสนานเนาะอาจจะบ่ปานใดแต่ว่าสิพยายามปรับปรุงเด้อทุกคนจั่งใดก็อยู่กับทิพไปเด้อๆแล้วก็ฮักน้องทิพไปเด้อๆก็อยากขอบใจทุกๆคนอีหลีเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจช่องทิพอาจจะมีบางคนที่อาจจะติเตียนเล็กน้อยแต่ว่าทิพก็เอาตัวนั้นมาพิจารณาและก็อ่าจะปรับปรุงแก้ไขเนาะทุกคนก็ขอบใจหลายที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วก็ขอบใจอีหลีขอบใจหลายขอบใจ FC ทุกคนบ๊ายบาย